จริงๆเราก็มีแผนในการเติบโตนะครับถ้าเป็นเป้า revenue เนี่ยจริงๆเราเน้นจะโต 20% จากปีที่แล้วนะครับเราจะโตได้จากไหนจริงๆมันก็มีอยู่ 3 ส่วนนะครับก็คือธุรกิจหลัก ไม่ว่าจะเป็นพวกบ้านและคอนโดเนี่ยจริงๆเราก็มีเป้าหมายในการเติบโตประมาณสัก 15% นะครับปัจจุบันเรามี backlog ประมาณสัก 3,100 กว่าล้านนะครับ มีประมาณสัก 800 ล้านเนี่ยจะแบ่งเป็นโอนปี 71 ส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะทยอยโอนปี 69 กับปี 70 นะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยเราก็มีโครงการใหม่ที่เราจะเปิดก็คือเป็นบ้าน 2 โครงการ แล้วก็คอนโดอีก 1 โครงการที่สมุยนะครับเราเชื่อว่าโครงการคอนโดที่สมุยเนี่ยก็จะสามารถสร้างการ เติบโตของ backlog ได้ดีนะครับส่วนบ้าน 2 โครงการที่เปิดเนี่ยเปิดในเชียงใหม่นะครับโครงการแรกเนี่ยอยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติ ซึ่งปัจจุบันนี้ บ้านที่เรามีเนี่ยแทบจะหมดสต็อกละนะครับแต่ยังมีความต้องการซื้อของลูกค้าอยู่นะครับเราก็จะเปิดโครงการบ้าน Believe เนี่ยประมาณสักพันกว่าล้านนะครับและส่วนที่เหลือก็จะเป็นตัวแบรนด์ Habitat ซึ่งพี่ๆไม่รู้เมื่อเช้า ซึ่งเราได้ Green Building Project มาเป็นโครงการแรก ของภาคเหนือนอกเหนือจากกรุงเทพเลยด้วยซ้ำนะครับโครงการนี้ประมาณสัก 700 กว่าล้านนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการสร้างการเติบโตของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ได้นะครับส่วนที่เหลือจะเป็นกลุ่มของโรงเรียนนะครับ ปัจจุบันนี้เรามีนักเรียนที่ on hand แล้วเนี่ยที่พร้อมเรียนในสิงหาคมปีนี้นะครับแต่ว่าเราก็ยังรับนักเรียนเรื่อยๆนะครับปัจจุบันเรามีนักเรียน on hand แล้วประมาณสัก 130 กว่าคนนะครับค่าเทอมเฉลี่ยเราอยู่ที่ประมาณสัก 600,000 ถึง 700,000 ก็ลองคูณดูก็ประมาณสักเกือบ100 ล้านนะครับก็ถามว่า significant สำหรับรายได้ในกลุ่ม 2,000 ล้านหรือยังยังนะครับก็อาจจะแค่ประมาณสัก 5% นะครับแต่ว่าตรงนี้แหละเป็นส่วนในการเติบโตหลักจากที่เราไม่เคยมีธุรกิจรายได้ประจำมาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง driver ซึ่งจะช่วย push การเติบโตของ revenue ได้ประมาณสัก 5% จากหลักประมาณสัก 2,000 ล้านนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวก community mall นะครับแล้วก็เราเองเราพยายามบริหารจัดการ ROA เพิ่มขึ้นนะครับถ้าพี่ๆได้เข้าไปดูเนี่ยเราก็พยายามเอาที่ดินที่เรามีอยู่ที่ยังไม่ได้พัฒนาเนี่ยมาให้เซเว่นเช่ามาขึ้นบิ๊กซีมาทำธุรกิจต่างๆ ซึ่งมันจะช่วยสนับสนุนในการสร้างรายได้ประจำของเราได้นะครับก็หลักๆจะประมาณนี้ จริงๆ ถ้ามองดู gross profit ย้อนหลังของเราเนี่ยครับ จริงๆเราโตขึ้นนะไม่ได้น้อยลงนะครับเมื่อก่อนเราประมาณสัก 38 39 ปีที่แล้วเนี่ยถ้าท่านดูจะประมาณสัก 40ถึง41 นะครับแต่ net profit เราเนี่ย เหลือประมาณสัก 10 เศษ มีบางไตรมาสที่อาจจะลงไปต่ำ10นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอนหลักใหญ่ใจความเกิดจากการที่เราลงทุนโรงเรียนนะครับเราเองเราต้องจ้างบุคลากรมาก่อนคุณครูเนี่ยคุณครูใหญ่เนี่ยต้องเปิดเทอมเดือน 8นะครับคุณครูต้องมาตั้งแต่เดือน 4 เดือน 3 แล้วนะครับคุณครูต้องเตรียมการเรียนการสอนบุคลากรต่างชาติที่เป็นคุณครูเนี่ยเรียนตรงๆว่าเราใช้ครูที่มาจากอังกฤษทั้งหมดนะครับเราต้องมีวุฒิครูไม่ใช่ครูที่เป็น backpacker ที่จะมาสอนได้นะครับเพราะฉะนั้น ต้นทุนต่างๆพวกนี้มันไม่สามารถ cap เป็นต้นทุนได้มันต้องลงเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายพวกนี้เนี่ยถูกลงมาหมดแล้วเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่เราสามารถเก็บเกี่ยว รายได้ที่จากค่าเทอมเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายที่เรา cap ไว้เป็นต้นทุนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็จะลงเป็นรายได้จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็เชื่อว่าตัวเลขของเราเนี่ยก็จะกลับมา in line มากขึ้นนะครับเราเองถึงแม้จะมีการแข่งขันที่สูงเราไม่ได้เลือกด้วยการลดราคาเราเลือกด้วยการสร้างความแตกต่างนะครับอย่างโครงการแถวๆนี้เรียนตรงๆว่าเราขึ้นราคามาประมาณสัก 2-3 ครั้งแต่ว่าเราก็ยังเห็นการซื้อที่ยังมีความต้องการอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโครงการในบางทำเลเนี่ยเราก็เรียนตรงๆว่าเราต้องเพิ่ม margin เพื่อไปชดเชยบางโครงการที่อาจจะมีการแข่งขันสูงนะครับก็เพราะฉะนั้น GP เราก็ยังเชื่อว่า in line เราจะ keep ในระดับ 40% หรือ 39 38 บวกๆไว้เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ net profit เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเดี๋ยวรอดูงบไตรมาส 4 ก็จะเห็นว่า net profit เราเริ่มกลับมาเป็น2 digit ในระดับไม่ใช่ 10 ต้นๆละอาจจะเป็น 10 กลางๆละนะครับเราเองเราก็พยายามจะ keep ให้ได้อยู่ประมาณ 12-15 นี่แหละให้ in line กับ business ของคนอื่นครับผมว่าสิ่งที่คนกังวลที่สุดตอนนี้ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คืออะไรคือหนี้สินต่อทุนมีเท่าไหร่นะครับ ล่าสุด debt equity เราอยู่ที่ประมาณสัก 1.1 นะครับอาจจะดูว่าสูงแต่ว่าถ้ามองคนอื่นก็อาจจะอยู่แบบกลางๆนะครับแต่ผมว่า driver หลักปัจจัยหลักๆวันนี้ที่ต้องควรจะไปดูก็คือ interest bearing debt ก็คือหนี้สินที่มีดอกเบี้ยอันนี้คือหนี้ที่เราไปกู้มาถูกไหมครับว่ามีเท่าไหร่ปัจจุบันเราอยู่ที่ประมาณ 0.6 เท่าผมเชื่อว่าถ้าเทียบใน peer ทั้งหมดของธุรกิจอสังหาเนี่ยเราอยู่ใน ranking ต้นๆที่มีหนี้สินต่อทุนที่มีภาระดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะครับเอ๊ะแล้วส่วนที่เป็น 0.5 เท่าที่เป็นส่วนอื่นนะมันคืออะไร เป็นเงินดาวน์ลูกค้าทั้งหมดนะครับเราสร้างคอนโดเนี่ยโดยเฉพาะคอนโดที่ภูเก็ตแล้วก็คอนโดต่างๆที่จะไปต่างจังหวัดเนี่ยเราเรียกเงินดาวน์สูงถึง 50% นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเรียกเงินดาวน์สูงๆเนี่ยหนึ่งมันช่วยกระแสเงินสดของเราแน่นอนเป็นหนี้ที่ไม่มีต้นทุนเพราะว่าเงินดาวน์ลูกค้าเนี่ยเราลงเขาเป็นเจ้าหนี้เรานะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนเราต้องคุมหนี้สินต่อทุนให้ดีนะครับโดยเฉพาะหนี้สินที่มีภาระเราเชื่อว่าในระดับที่ประมาณ 0.6 เนี่ยเป็นระดับที่ healthy มากๆนะครับ cash flow ของวันทุกวันนี้จริงๆถ้าไปดูเรื่องวงจรเงินสดของเราดีขึ้นเมื่อเทียบกับ 2-3 ปีก่อนนะครับ เรามี dead inventory บางอย่าง ซึ่งอาจจะขายไม่ออกในช่วง 2-3 ปีที่แล้วเนี่ย เรามาทำ turn บางส่วนเนี่ยเรามาทำโรงเรียนการเงินร่วมกับธอส.มีความอยากได้นะครับเราก็ให้ลูกค้าผ่อน 12 เดือน เราเริ่มตั้งแต่สัก 2 ปีที่แล้วที่เราเริ่มให้ลูกค้าทำ เหมือนกับซื้อเพื่อผ่อนเพื่ออยู่นะครับเพราะฉะนั้น มีบางโครงการที่เป็น dead stock ในประมาณสัก100 ยูนิตเนี่ยเรามา pilot ทำวันนี้เราได้ประมาณสัก 40 ยูนิตละที่ลูกค้ายอมจ่ายบางส่วนเป็นค่าเช่า แล้วก็ยอมจ่ายบางส่วนเป็นค่าบ้านนะครับเราก็จะพยายาม ช่วยลูกค้าให้แบงก์เนี่ยมาดูstatement ของลูกค้าว่ากระตุ้นให้ลูกค้ากู้ผ่านให้ได้นะครับก็มีกู้ผ่านไปพอสมควรแล้วครับครับจริงๆหุ้นกู้เราเอามา 300 ล้านนะครับเราออกหุ้นกู้เมื่อน่าจะประมาณช่วงก่อนหน้าเดือนตุลาคมปี 2 ปีก่อนนะครับเรามีครบกำหนดเนี่ยประมาณเดือนธันวาคมปีนี้นะครับปัจจุบันเนี้ยจริงๆเราเองเราก็มีกระแสเงินสดเพียงพอที่จะปิดหุ้นกู้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงต้องใช้วาระกรรมการประชุมคณะกรรมการบริษัทนะครับแล้วก็ อีกสักพักหนึ่งวันที่ 20เนี่ยก็คงได้รับข่าวว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อกับหุ้นกู้นะครับก็อยากให้ความมั่นใจว่า 1. บริษัทยังขายได้ยังโอนได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีสถาบันการเงินให้การสนับสนุนนะครับรวมถึงการสนับสนุนของสถาบันการเงินที่ไม่ใช่สถาบันการเงินไทยอย่างเดียว วันนี้เราขยายไปถึงกลุ่มของ IFC ของ World Bank แล้วที่มาช่วยสนับสนุนสินเชื่อทางการเงินในส่วนของ Green Project ด้วยเช่นกันครับผม
กระแสเงินสดนี่มากพอต่อการจ่ายปันผล